ปี 2567 กลายเป็นปีที่อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ครับ ไม่ใช่ในฐานะปีแห่งความรุ่งเรือง แต่ว่ามันเป็นปีที่ทุกอย่างกำลังปั่นป่วนอย่างหนัก ยอดขายรถต่ำที่สุดในรอบ 15 ปี ยอดการผลิตร่วงลงกลับไปอยู่ในระดับเดียวกับช่วงโควิด -19 อุตสาหกรรมที่เคยรุ่งเรืองของไทยกำลังเผชิญกับแรงกดดันทั้งจากในและนอกประเทศ ในระดับที่อาจจะไม่สามารถกลับไปทำยอดการผลิตได้ถึง 2 ล้านคันต่อปีอีกแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นกับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย นี่เป็นแค่ช่วงขาลงชั่วคราว หรือว่ามันจะยืดเยื้อไปอีกนาน อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนทำความเข้าใจเรื่องนี้ไปพร้อมกันได้ในรายการ KEY MESSAGES ครับ โลกกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคของยานยนต์สมัยใหม่หรือว่า Future Mobility นะครับ จากการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลไปสู่การใช้พลังงานที่สะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยสิ่งที่เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญก็มาจากหลายปัจจัยครับ ทั้งปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยียานยนต์ และการผลักดันเชิงนโยบายของนานาประเทศ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยที่เป็นฐานการผลิตรถยนต์สันดาปมาหลายทศวรรษ และเคยสร้าง GDP ให้กับประเทศไทยมากกว่า 10% ต่อปี ได้รับแรงสั่นสะเทือน และในปี 2567 ที่ผ่านมานับเป็นปีที่ผลกระทบมันเด่นชัดมากขึ้นเรื่อยๆครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปี คณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือว่าบอร์ด EV ยังดำเนินนโยบายด้วยความหวัง ด้วยการขยายมาตรการสนับสนุนรถ EV จากแค่รถยนต์นั่งและรถจักรยานยนต์ให้ครอบคลุมถึงรถโดยสารไฟฟ้าและรถบรรทุกไฟฟ้า พร้อมประกาศเป้าหมายครับว่าไทยพร้อมเป็น1ใน 10 ผู้นำด้านการผลิต EV ของโลก มาตรการสนับสนุนรถ EV ของรัฐที่ให้เงินอุดหนุนคันละ 100,000 ถึง 150,000 บาท ตั้งแต่ช่วงปี 2565 เพื่อสร้างตลาดภายในประเทศถือว่าประสบความสำเร็จในแง่ของการจูงใจให้บริษัทผู้ผลิต EV จากจีนเข้ามาตั้งฐานการผลิตในไทยนะครับ และกระตุ้นยอดขายรถ EV ให้ทะยานขึ้นไปเป็นหลักแสนคัน แต่เมื่อถึงช่วงกลางปี 2567 สัญญาณลบก็เริ่มก่อตัวครับ บริษัทผลิตรถยนต์สันดาปจากญี่ปุ่นที่อยู่ในไทยมาอย่างยาวนานอย่างซูซูกิและซูบารุเผชิญกับภาวะยอดขายที่ถดถอยรุนแรงจนต้องประกาศยุติการผลิตในประเทศไทยเพื่อหันไปใช้การนำเข้ารถยนต์จากญี่ปุ่นมาขายแทนซึ่งนับเป็นข่าวใหญ่ที่กระตุ้นให้สังคมตื่นตัวครับว่าผู้ผลิตยานยนต์สันดาปกำลังตกที่นั่งลำบาก หลังจากนั้นมีข่าวปิดโรงงานที่อยู่ใน supply chain ของยานยนต์เกิดขึ้นเป็นระยะครับส่วนบริษัทที่ยังดำเนินงานอยู่ก็ประสบกับปัญหายอดการผลิตที่ลดลงโดยเฉพาะผู้ผลิตชิ้นส่วนที่ต้องยกเลิกการทำงานล่วงเวลาหรือว่าลดจำนวนวันทำงานลง สาเหตุไม่ใช่เพราะรถ EV เข้ามาตีตลาดนะครับแต่ว่าปัจจัยสำคัญที่สุดเป็นเพราะว่าตลาดรถยนต์ภายในประเทศไทยของเราเองมันหดตัวลงครับ จากยอดขายรถยนต์ในไทยลดลงถึง 26% ต่ำที่สุดในรอบ 15 ปีการผลิตรถยนต์หดตัวลง 20% จาก 1.83 ล้านคันเมื่อปี 2566 เหลือเพียง 1.47 ล้านคันซึ่งกลับไปอยู่ในช่วงระดับเดียวกันกับช่วงวิกฤตโควิด -19
ถ้าเรามองอุตสาหกรรมยานยนต์
รองศาสตราจารย์ดร.
เหมือน
วีรยุทธ์ กาญจน์ชูฉัตรประธานคณะทำงานศึกษาการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมยานยนต์ที่จะทำรายงานชื่อว่า
ข่าวเนอะข่าว ที่มีการบริษัทจ้างงาน
Fast and Furious 2567 ปีแห่งความปั่นป่วนของยานยนต์ไทยและการปรับตัวใหม่สู่อนาคตให้สัมภาษณ์กับรายการ KEY MESSAGES เพิ่มเติมนะครับว่า เมื่อพูดถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยรถกระบะและรถบรรทุกเป็นรถที่ใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศเป็นหลักครับซึ่งมักจะเติบโตไปพร้อมกับภาคเกษตรกรรมและธุรกิจ SME ตามต่างจังหวัด ปกติแล้วเมื่อเกษตรกรมีรายได้ดีพวกเขาก็มักจะนำเงินไปซื้อรถกระบะคันใหม่ครับแต่ว่าในปีที่ผ่านมายอดขายรถกระบะมันตกลงอย่างรุนแรงเนื่องจากปัญหาหนี้ครัวเรือนที่อยู่ระดับที่สูงเป็นประวัติการณ์หลายครอบครัวมีภาระหนี้สินที่หนักขึ้นทำให้ไม่สามารถผ่อนชำระสินเชื่อรถยนต์ได้ ตัวเลขของเครดิตบูโรเมื่อเดือนธันวาคม 2567 หนี้เสียจากสินเชื่อรถยนต์แตะอยู่ที่ระดับ 267,000 ล้านบาทครับและยังไม่มีสัญญาณว่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ในเร็วๆนี้ ซึ่งส่งผลให้คนที่ต้องการซื้อรถใหม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อยากขึ้นเพราะว่าสถาบันทางการเงินกังวลครับว่าจะมีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้ ขณะเดียวกันรถจำนวนมากที่ถูกยึดมาจากปัญหาหนี้เสียก็ทำให้ราคารถยนต์ตกต่ำลงและกระทบต่ออุตสาหกรรมโดยรวมอีกทอดหนึ่ง จึงคาดครับว่าในปี 2568 ถึง 2569 ยอดผลิตรถยนต์ไทยจะอยู่ที่ 1.47 ถึง 1.53 ล้านคันหรือว่าลดลงไปประมาณ 15% จากค่าเฉลี่ย 5 ปีที่ผ่านมา ต่ำกว่าที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายครับว่าการผลิตรถยนต์ภายในประเทศจะสามารถแตะระดับ 2 ล้านคันต่อปีภายในปี 2573 และคาดว่าสัดส่วนของรถ EV จะเพิ่มขึ้นเป็น 30% ของยอดการผลิตรถทั้งหมด แต่ภายใต้ความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นครับ เป้าหมายนี้อาจจะไม่สามารถบรรลุได้ เพราะว่านอกจากปัจจัยภายในประเทศตัวเองแล้ว ยังมีปัจจัยภายนอกอีกหลายอย่างเลยครับ ที่มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย จนอาจพูดได้ครับว่าแค่เรารักษาระดับการผลิตให้ได้อยู่แค่ 1 ถึง 1.5 ล้านคันต่อปี มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วครับ เมื่อตลาดภายในซบเซาแบบนี้ตลาดส่งออกจึงกลายเป็นความหวังสำคัญในการพยุงอุตสาหกรรมยานยนต์ครับ โดยเฉพาะรถกระบะขนาด 1 ตัน ซึ่งถือเป็น champion product ของไทยที่ทำตลาดได้ดีในออสเตรเลียและประเทศแถบตะวันออกกลางครับ แต่ว่ากำลังมีความท้าทายใหม่เกิดขึ้น เพราะว่าออสเตรเลียบังคับใช้มาตรฐานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสำหรับรถยนต์ใหม่ หรือว่า New Vehicle Efficiency Standard ในปี 2568 ซึ่งจะค่อยๆ ลดเพดานการปล่อยมลพิษจากรถยนต์ลง โดยมีเป้าหมายลดลงถึง 50% ภายในปี 2572 นั่นหมายความครับว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ผลิตจากจีนเข้าไปตีตลาดในออสเตรเลีย ทั้งในกลุ่มรถยนต์นั่งและรถกระบะขนาด 1 ตัน ซึ่งอาจกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของไทยในระยะยาวได้ครับ ขณะเดียวกันการกลับมาดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอีกครั้งของโดนัลด์ทรัมป์ก็กำลังจะสะเทือนอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลก และไทยเองก็คงจะไม่รอดพ้นจากแรงกระเพื่อมของโดนัลด์ทรัมป์ครับ ทรัมป์ประกาศจะเดินหน้าแผนการเรียกเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์ทั้งหมดที่ไม่ได้ผลิตในสหรัฐอเมริกา โดยเริ่มต้นที่อัตรา 2.5% และจะเพิ่มเป็น 25% ประกาศมาตรการภาษีตอบโต้กับประเทศที่สร้างปัญหาขาดดุลการค้าให้กับสหรัฐ 15 ประเทศ หรือว่า Dirty 15 ซึ่งมันรวมประเทศไทยด้วยครับ ดร.วีรยุทธ์มีความเห็นครับว่าการขึ้นภาษีของสหรัฐไม่ได้หมายความว่าไทยจะเสียส่วนแบ่งตลาดไปเพียง 25% แต่มีโอกาสครับที่ไทยจะเสียตลาดยานยนต์ในสหรัฐไปแบบทั้งหมดเลย หากบริษัทผู้ผลิตเลือกที่จะย้ายฐานการผลิตออกจากไทย บริษัทต่างชาติโดยเฉพาะค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นและสหรัฐที่มีฐานการผลิตในไทย เขาอาจจะพิจารณาทางเลือกใหม่ที่ลดผลกระทบจากภาษีนำเข้าด้วยการย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศที่ไม่เจอมาตรการทางภาษีครับ เช่นเม็กซิโกซึ่งเป็นพันธมิตรทางการค้าของสหรัฐตามข้อตกลงการค้า US Mexico Canada Agreement หรือว่า USMCA ที่ทรัมป์เจรจาไว้ในสมัยแรกที่เขาดำรงตำแหน่งครับ โดยข้อตกลงดังกล่าวนี้อนุญาตให้การค้าสินค้าระหว่างสหรัฐ แคนาดา และเม็กซิโกได้รับการยกเว้นภาษี แต่ก็มีความเป็นไปได้ครับว่าข้อตกลงนี้ก็ถูกยกเลิกด้วยเช่นกัน ดังนั้นครับค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นและสหรัฐอาจจะตัดสินใจไปตั้งฐานการผลิตในสหรัฐเลย หากสหรัฐให้สิทธิพิเศษทางภาษี หรือว่ามาตรการจูงใจด้านเครดิตภาษี คล้ายกับที่เคยให้ในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์จนบริษัทผลิตชิป TSMC ของไต้หวันตัดสินใจไปลงทุนสร้างโรงงานในรัฐแอริโซนา สิ่งที่รัฐบาลไทยต้องดำเนินการก็คือเจรจาต่อรองกับสหรัฐครับ แต่ว่าต้องทำอย่างรอบคอบ เพราะว่าไทยอาจจะลดผลกระทบในภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ได้ แต่อาจจะต้องแลกมากับเงื่อนไขที่กระทบกับอุตสาหกรรมอื่นๆของไทยแทน รวมถึงต้องกระจายตลาดส่งออกเพื่อลดการพึ่งพาตลาดสหรัฐที่มากเกินไป โดยควรเร่งทำข้อตกลงการค้าเสรีหรือว่า FTA กับประเทศเป้าหมายใหม่ เช่นอเมริกาใต้ ตะวันออกกลาง และแอฟริกาใต้ เวลาเราพูดถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยมันไม่ได้มีแค่โรงงานประกอบรถยนต์ขนาดใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันยังมี supply chain ขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงกับหลายระดับ ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ เมื่อนับรวมกันทั้งหมด คาดว่าคนที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์นี้มีอยู่ถึง 690,000 คนเลยทีเดียวครับ รายงานของธนาคารกรุงไทยยังประเมินตัวเลขด้วยครับว่าแรงงานกว่า 110,000 คนหรือ 16.3% ของทั้งหมดกำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่จะต้องเปลี่ยนงานหากปริมาณการผลิตรถยนต์ของไทยลดลงอย่างต่อเนื่อง ถ้าเรายึดตามข้อมูลของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย supply chain ยานยนต์ไทยนั้นจะถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ประกอบการซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์รถยนต์และผลิตรถเพื่อจำหน่าย กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วน ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 3 ระดับอีกครับ เขาเรียกว่า tier 1 tier 2 และ tier 3 ผู้ผลิตชิ้นส่วน tier 1 ก็คือบริษัทผลิตชิ้นส่วนขนาดใหญ่ แล้วส่งให้กับค่ายรถยนต์โดยตรงครับ เช่นผลิตเครื่องยนต์ ผลิตระบบขับเคลื่อน พวงมาลัย ระบบกันสะเทือน เบรก ล้อ ตัวถัง และระบบอิเล็กทรอนิกส์ ขณะที่ tier 2 และ tier 3 เป็นกลุ่มผลิตชิ้นส่วนขนาดกลางและขนาดเล็กครับ เช่นพลาสติก ยาง งานหล่อโลหะ และระบบไฟฟ้าในรถยนต์ กลุ่มนี้ครับมีบริษัทมากถึง 1,700 แห่ง และเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการเปลี่ยนผ่านไปสู่รถ EV เพราะว่าโครงสร้างของรถ EV นั้นเรียบง่ายกว่ารถเครื่องยนต์สันดาปมากครับ รถ EV แต่ละคันใช้ชิ้นส่วนเพียงแค่ 4,000 ถึง 5,000 ชิ้น ขณะที่รถสันดาปใช้ชิ้นส่วนมากกว่ากันถึง 10 เท่า ทำให้ชิ้นส่วนจำนวนมากที่เคยจำเป็นในอุตสาหกรรมนี้กำลังจะหมดความสำคัญไป ซึ่งถ้าเราแบ่งระดับความเสี่ยงก็จะสามารถแบ่งผู้ผลิตชิ้นส่วนได้ออกเป็น 3 กลุ่มตามความเสี่ยงนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เสี่ยงสูง ได้แก่ผู้ผลิตชิ้นส่วนสำคัญของรถสันดาป เช่นระบบเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังหรือเกียร์ ระบบไอเสีย และระบบหล่อเย็น แม้ว่าชิ้นส่วนบางอย่างยังถูกใช้ในรถไฮบริด แต่ว่าแนวโน้มของอุตสาหกรรมจะลดการพึ่งพาระบบเหล่านี้ลงเรื่อยๆครับ ซึ่งปัจจุบันกลุ่มนี้มีผู้ผลิตถึง 715 ราย แรงงานในภาคการผลิตเครื่องยนต์มีประมาณ 10,013 คน กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มเสี่ยงปานกลางค่อนข้างสูงครับ เป็นกลุ่มที่ผลิตชิ้นส่วนที่สามารถใช้ร่วมกันได้ทั้งในรถสันดาปและรถ EV ที่เรียกว่า Common Part ครับ เช่นตัวถัง ระบบช่วงล่าง และอิเล็กทรอนิกส์ แม้ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีโดยตรงนะครับ แต่ก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันด้านต้นทุนจากผู้ผลิตของประเทศจีน ที่เขาสามารถผลิตชิ้นส่วนได้ในราคาที่ต่ำกว่าแทน โดยปัจจุบันผู้ผลิตในกลุ่มนี้มีประมาณ 2,398 ราย และมีแรงงานอยู่ถึง 316,000 คน ส่วนกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มเสี่ยงปานกลาง เป็นผู้ผลิตที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ เช่นแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูง มอเตอร์ไฟฟ้า และระบบจัดการพลังงานหรือว่า BMS แม้ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ของอุตสาหกรรมนะครับ แต่ว่าไทยยังมีผู้ผลิตชิ้นส่วนในกลุ่มนี้น้อยครับ เพียงแค่ 75 รายเท่านั้น และส่วนใหญ่ก็ยังผลิตส่วนที่มีมูลค่าต่ำอยู่ เช่น ถาดแบตเตอรี่ จากปัญหาตลาดรถยนต์ในประเทศที่หดตัว รัฐบาลกำลังพยายามแก้ปัญหาด้วยการออกมาตรการกระบะพี่มีคลังค้ำ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้สถาบันการเงินอนุมัติสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการ SME กลุ่มนี้ก็ต้องซื้อรถกระบะใหม่ในการขนส่งสินค้าและธุรกิจการค้าขาย แต่มาตรการนี้ยังเพิ่งเริ่มเท่านั้นครับ จึงยังคงต้องรอดูต่อไปครับว่าจะกอบกู้สถานการณ์ได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนรถ EV แม้ว่าตลาดรถ EV ของไทยยังสามารถไปต่อได้ แต่การเติบโตของตลาด EV อาจไม่พุ่งแรงเหมือนช่วงแรกแล้วครับ เพราะว่าผู้ซื้อกลุ่มแรกที่เป็นองค์กรและกลุ่มที่ต้องการลองเทคโนโลยีใหม่ๆ เริ่มลดลง ขณะที่ผู้ซื้อรายใหญ่ทั่วไปยังลังเลจากปัญหาหนี้ครัวเรือน และปัญหาการเข้าถึงสถานีชาร์จที่ไทยยังมีไม่ครอบคลุม ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเราจึงได้เห็นยอดขายรถไฮบริดที่ทั้งใช้น้ำมันและก็ไฟฟ้าเติบโตขึ้นครับ และมีแนวโน้มจะขยายตัวอีกเนื่องจากปี 2569 รัฐบาลจะปรับภาษีรถยนต์ใหม่โดยเพิ่มเงื่อนไขการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ รถยนต์สันดาปจะถูกเก็บภาษีสูงขึ้น ส่งผลให้รถไฮบริดกลายเป็นทางเลือกที่แย่งส่วนแบ่งตลาดจาก EV ได้ แต่อนาคตของรถไฮบริดอาจไม่ได้ยาวนานมากนักครับ เพราะว่ามาตรการด้านสิ่งแวดล้อมจะเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆในระยะยาว ส่วนด้านบอร์ด EV เมื่อปลายปี 2567 ก็ได้ปรับแนวทางอีกครั้ง จากตอนแรกที่ต้นปีมุ่งเน้นมาตรการสนับสนุนรถ EV เป็นหลัก เปลี่ยนมาเพิ่มการสนับสนุนรถยนต์ไฮบริดด้วย ผ่านการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิต พร้อมกับปรับยุทธศาสตร์จากการเป็นท็อป 10 ของผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า มาเป็นการรักษาสมดุลการแข่งขัน เพื่อขับเคลื่อนไทยไปสู่ศูนย์กลางการผลิตและส่งออกรถ EV ระดับโลกทุกประเภทแทนครับ แต่การเปลี่ยนแปลงเป้าหมายไปมาเช่นนี้ส่งผลให้ทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ขาดความชัดเจน และอาจทำให้ไทยเสียทั้งขึ้นและทั้งล่องครับ ก็คือไม่สามารถดึงดูดการลงทุนจากจีนได้อย่างเต็มที่ และขณะเดียวกันก็ทำให้ญี่ปุ่นลดความเชื่อมั่นในการลงทุนของไทย อีกเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ คือการผลิตชดเชยการนำเข้าของค่าย EV ตามแผนเดิม ค่ายรถยนต์ที่ได้รับการสนับสนุนตามมาตรการ EV 3.0 จะต้องผลิตชดเชยการนำเข้า 1.5 เท่าภายในปี 2568 หรือว่านำเข้ามา 1 คัน ก็ต้องผลิตชดเชย 1.5 คันครับ แต่บอร์ด EV มีมติให้ขยายเวลาการผลิตชดเชยออกไปก่อน ให้ไปผลิตชดเชยภายใต้เงื่อนไขมาตรการ EV 3.5 ก็คือผลิตชดเชย 2 เท่าภายในปี 2569 หรือ 3 เท่าภายในปี 2570 เพราะว่ากังวลว่ารถจะล้นตลาดเกินไป โดยรถ EV ที่ได้รับการขยายเวลาข้างต้น จะไม่ได้รับเงินอุดหนุน สิ่งที่น่ากังวลก็คือ หากตลาดยานยนต์ชะลอยาวไปหลายปี เมื่อถึงเวลาที่ค่ายรถยนต์ต้องผลิตชดเชยจริงๆ อาจเกิดสถานการณ์เดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับจีนเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ ที่รถ EV จำนวนมหาศาลเข้าสู่ตลาดพร้อมกัน และเกิดการแข่งขันตัดราคากันอย่างดุเดือด จนส่งผลให้ค่ายรถที่สายป่านไม่ยาวต้องปิดตัวลง หรืออาจทำให้ค่ายรถที่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลไปแล้ว เลือกทิ้งเกมไม่ผลิตต่อยอมถูกปรับ และก็ถอนตัวออกจากตลาดไทยไปเลย ซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคที่ตัดสินใจซื้อรถ EV ไปแล้ว ต้องเป็นฝ่ายรับเคราะห์ไปแบบเต็มๆครับ ผลกระทบที่ตามมารถที่ขายไปแล้ว จะไม่มีบริษัทแม่มารับผิดชอบ เจ้าของรถจะเจอกับปัญหาทั้งเรื่องการซ่อมบำรุง อะไหล่และการรับประกันที่อาจจะสิ้นสุดลงแบบไม่มีทางเลือก นี่เป็นความเสี่ยงที่รัฐบาลไทยต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับ เพื่อให้บริษัทเหล่านี้ยังสามารถเดินหน้าผลิตต่อในไทยได้ ที่ผ่านมานโยบายด้านยานยนต์ไทยมุ่งเน้นไปที่การใช้เงินอุดหนุนเป็นหลักเพื่อดึงดูดนักลงทุนและสร้างตลาดรถ EV ในประเทศ แต่มาตรการเหล่านี้ช่วยแค่ฝั่งผู้ผลิตรถยนต์ครับ ขณะที่ผู้ผลิตชิ้นส่วนและแรงงานซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของซัพพลายเชนยานยนต์ไทย กลับยังไม่มีนโยบายที่ชัดเจนรองรับพวกเขา ดร.วีรยุทธ์เสนอแนะครับว่าการดำเนินนโยบายอุตสาหกรรมยานยนต์ในระยะ 3-5 ปีข้างหน้า ต้องกลับมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ว่าจะช่วยผู้ผลิตชิ้นส่วนและแรงงานให้พวกเขาอยู่รอดได้อย่างไร พร้อมกับใช้โอกาสนี้ครับในการยกระดับขีดความสามารถของไทย เปิดทางให้ผู้ผลิตชิ้นส่วนสามารถต่อยอดเทคโนโลยีเดิมไปสู่อุตสาหกรรมอื่นได้ เช่นพลังงานสะอาด ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ และอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้พวกเขาสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลและหน่วยงานราชการพยายามทำครับมันเหมือนแค่ไปซับเลือดเลือดมันกำลังไหลไหลแรงไหลไม่หยุดเพราะว่าแผลมันใหญ่ แต่นโยบายที่มีเนี่ยเหมือนไปแค่ซับเลือดแต่ว่ายังไม่พร้อมผ่าตัดเราต้องการนโยบายระดับผ่าตัดไม่อย่างนั้นมันจะเจ็บไปทั้งหมด
ในรายงาน Fast and Furious 2567 ได้เสนอแนวทางการกำหนดนโยบายหลายด้านที่จะช่วยให้การเปลี่ยนผ่านนี้เกิดขึ้นอย่างราบรื่น และสร้างความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวครับ นโยบายอย่างแรกที่รัฐบาลต้องทำคือเปลี่ยนบอร์ด EV ให้เป็นบอร์ดยานยนต์อนาคต หากยังใช้ชื่อบอร์ด EV ต่อไป การกำหนดแนวทางในการพัฒนาของคณะกรรมการก็จะยังคงจำกัดอยู่เฉพาะรถ EV เท่านั้นครับ ซึ่งมันไม่เพียงพอที่จะรับมือกับความท้าทายที่อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยกำลังเผชิญอยู่ เพราะโจทย์ของเราตอนนี้เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนผ่านยานยนต์ทั้งระบบ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่รถสันดาป รถไฮบริด รวมถึงรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติที่กำลังเริ่มมาแล้วนะครับ นอกจากนี้หน่วยงานที่ดูแลนโยบายของอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยยังทำงานกันแบบแยกส่วน เหมือนแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบชัดเจนเกินไป โดยฝั่งหนึ่งเป็นพวกหน้าบ้านหรือว่ากลุ่มที่เน้นดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศให้เข้ามาตั้งโรงงานในไทย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือหลังบ้านที่ดูแลเรื่องพัฒนาแรงงานและความสามารถของผู้ผลิตชิ้นส่วนในประเทศ แต่สองส่วนนี้กลับทำงานไม่สอดคล้องกันเท่าที่ควรครับ จริงอยู่ครับว่ารัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือผู้ผลิต เช่นการยกเว้นภาษีให้ค่ายรถที่มาลงทุน แต่ปัญหาก็คือผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยส่วนใหญ่แทบไม่ได้รับประโยชน์จากมาตรการเหล่านี้เลย ซึ่งถ้าเราดูข้อมูลจากสำมะโนอุตสาหกรรมปี 2560 และ 2565 พบนะครับว่ามีผู้ผลิตชิ้นส่วนเพียงแค่ 250 รายหรือแค่ 8% เท่านั้นครับ ที่เข้าถึงมาตรการส่งเสริมการลงทุน และส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนจากต่างประเทศ นั่นหมายความว่าผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยกว่า 90% ยังคงต้องดิ้นรนด้วยตัวเองภายใต้งบประมาณที่จำกัด และมาตรการสนับสนุนที่กระจายอยู่ในหลายกระทรวง และนี่เองทำให้หลายบริษัทเข้าไม่ถึงโอกาสในการปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นนโยบายที่ไทยต้องทำก็คือสนับสนุนผู้ผลิตชิ้นส่วนและแรงงานตามระดับความเสี่ยง ให้พวกเขาสามารถไปต่อได้ใน supply chain ของรถไฮบริดและรถ EV ครับ กลุ่มที่ยังพอไปต่อได้ เช่นกลุ่มตัวถังและระบบช่วงล่าง ต้องยกระดับให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ให้ผ่านมาตรฐานสิ่งแวดล้อมระดับโลกอย่าง Euro 5 หรือว่า Euro 6 รวมถึงส่งเสริมการปรับทักษะและโยกย้ายแรงงานส่วนเกินไปสู่สาขาการผลิตอื่นที่ใช้ทักษะร่วมกันกับทักษะการผลิตยานยนต์ หรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องที่ยังมีศักยภาพเติบโตอยู่ครับ เช่นระบบราง เครื่องมือแพทย์ เครื่องจักรกลทางการเกษตร และอากาศยาน ขณะเดียวกันไทยยังขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะเฉพาะด้าน โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่ ระบบไฟฟ้า และซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ในอนาคต ดังนั้นรัฐต้องลงทุนในการฝึกอบรมแรงงานอย่างเร่งด่วน ผ่านโครงการ Upskill และ Reskill ที่สามารถตอบโจทย์ได้ และปรับระบบการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานให้มากขึ้น ซึ่งท้ายสุดท้ายหากแรงงานถูกเลิกจ้าง รัฐก็จำเป็นจะต้องมีมาตรการรองรับ เช่นเพิ่มเงินประกันการว่างงาน และขยายระยะเวลาการจ่ายเงินเพิ่ม โดยสรุปแม้เส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะครับ แต่อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยยังไม่ถึงทางตัน ในวิกฤตก็ยังมีโอกาสอยู่ โอกาสที่จะเปลี่ยนจากผู้ผลิตชิ้นส่วนแบบเดิมไปสู่เทคโนโลยีใหม่ โอกาสที่จะยกระดับแรงงานไทยให้มีทักษะที่แข่งขันได้ โอกาสที่จะเปิดตลาดใหม่ให้กับผู้ประกอบการไทยให้เดินหน้าไปได้ แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายที่ไทยจะเลือกเดินต่อจากนี้ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และแลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ